เริ่มต่อคะแนนมาครับยกนี้โอ้ยโอ้ย
โอ้
มาอยู่เมืองไทยได้2
คะแนน
สัปดาห์แล้วครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมโค้งสุดท้ายอยู่ในประเทศไทยครับโอเล็กซานเดอร์เอ้าโอ้ยหล่นเลยหรือเปล่าแล้วครับแชมป์
โอ้ยสับศอกครับกระโดด เบ็คแฮมโอ้ยจะจระเข้ฟาดหางวันนี้เขาจะมาจัดการให้ลูกพี่ครับ
ผมว่า พอโดนศอกแล้วมีเอามือเขี่ยบริเวณที่โดนเอาเกี่ยวแล้วเตะเขี่ยลงไปครับโอเล็กซานเดอร์ต่างชาติแล้วครับทับหลังบุรีรัมย์เอา back kick โดนตีซ้ายโอ้ยจุกหรือเปล่าโอ้ยจุกจุกจุกครับแชมป์ช็อตไปแล้ว
โอ้โห โอ้ยังไงครับเอาครับ
ยัง
ไหวไหมล็อกสับศอกโอ้โห
อยู่ เอาดิเอาดิไม่ยอมยกที่แล้วโดนแบ็คแฮมหัวฟรีคิกยกนี้เตะคืนเลย
โอ้เอาครับยังไงครับฟื้นหรือยังครับเบ็คแฮม ยกที่แล้วคะแนนนำอยู่นะครับ10-9ครับ
นั่นแหละครับใจหายแวบครับโดนต่อยหล่นเลยโดนเตะหล่นเลย
โอ้นี่ครับไปต้องบอกว่าไปเหม่อนิดเดียวครับ เอาครับ
ที่แล้วนี่ตอนโดนเตะฟรีคิกดูเหมือนว่าจะไม่ดีเลยครับ
ขยับครับโอเล็กซานเดอร์โจนศอกของเบ็คแฮมเหมือนกันครับหมัดครับหมัด
เอา แม่ดูครับเขาใช้ความเร็วครับเนี่ยครับหมุนไปเรื่อยครับ
ซ้ายมาถีบไปก่อนครับโอเล็กซานเดอร์ ถีบคืนไปกระโดดเขาลอยโดนหมัดซ้ายครับ
โอ้โหเข่าลอย ทีเด็ดนะครับแข้งซ้ายยาวๆครับโอเล็กซานเดอร์ประคองครับดูครับเน้นป้องกัน เกี่ยวขาแล้วก็เตะล้มลงไปครับกวาดทิ้ง
เขาต้องเดินเข้าหาโดนบวกหมัดซ้ายไปอีกครับดันล้มลงไป
นี่ไง โอ้โหหลุดออกไปนอกเชือกนู่นเลยครับดูครับ
เหมือครับ อ้าวแล้วยังไงครับ
โอ้ยัดเข่าโอ้ยช็อตเปล่า
ระบบหายใจแกน่าจะมีปัญหาแล้วครับ ยางกันฟันขับปากครับโอ้
โอ้โอ้โอ้ จุก จุกไหม อ้าว
อ้าว
ครับไม่นับก็10-9ครับผู้ชนะแต่ว่าเยฟิเมนโก้เหมือนจะวิกฤตหรือเปล่าครับ20 วินาทีตรงนี้
โอ้ยนี่ครับล้มลงไปอีกแล้วครับ โอ้แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
It's a draw!